มันสามารถไปเวลาใกล้ๆเคียงปัจจุบันได้นะครับมีคนเคยไปถ่ายอยู่ผมลงดูนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมผมลงมาแล้วฮะนี่คือบ้านลุงพลนะครับในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนตุลาคมนะครับนี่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 ลุงพลนะครับกำลังยืนเตาง่อยนะครับ
เต่างอย เต่างอย
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกนะครับจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับโอเคนะครับอย่ามามัวรอช้าเรามาเริ่มมาที่พิกัดแรกกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณปัณชรนะครับบอกว่าทะเลสาบสีลุงนะครับแล้วก็ให้ลิงก์มานะครับเราก๊อปลิงก์มาใส่เลยนะครับไปดูกันเลย ทะเลสาบสีลุงนะครับสีลุงจริงไหมเออจริงด้วยว่าท่านผู้ชมผมเห็นมันเป็นสีลุงนะฮะตรงนี้ตรงนี้มีช่วงนี้ที่เป็นสีลุงนะครับดูทะเลนี่คือทะเลสาบแห่งหนึ่งนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ลุงตรงนี้ก็ลุงตรงนี้เป็นลุงออกเหลืองนิดหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันลุงอย่างนี้เองหรือว่ามันลุงจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเราดูกันครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับที่นี่นะครับน่าจะตั้งอยู่ในรัสเซียนะครับท่านผู้ชมเป็นแผ่นดินของรัสเซียตอนขวาบนนะครับที่ติดกับสหรัฐกับแคนาดานะครับท่านผู้ชมนี่นี่จุดๆตรงนี้นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับถือว่าใหญ่มากๆเลยครับเป็นทะเลสาบที่มีแสงสีลุ้งๆตรงนี้นะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราต้องลองพยายามกระโดดลงไปได้ไหมเอ่ยเหมือนว่าเราจะกระโดดลงไปไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมเรากดตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ก็ดูอะไรไม่ได้เลยครับดูได้แต่ภาคพื้นข้างบนอย่างเดียวนะครับเราไม่สามารถลงไปภาคพื้นดินได้เลยนะครับนี่กดกระโดดลงไปไม่ได้เลยเอาเป็นว่าเป็นทะเลสาบที่ถูกถ่ายมาแล้วเกิดอาการเป็นทะเลสาบสีรุ้งขึ้นมานะครับแล้วเราก็อ่านชื่อทะเลสาบนี้ไม่ออกนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณเต้ เอฟ เอฟ นะครับบอกว่าพี่มีเส้นประหลาดเยอะมากเลยแล้วก็ให้พิกัดมานะครับแฮชแท็กครั้งแรกเราก็พิกัดที่น้องก็ให้มาเลยดีกว่านะครับเมื่อเราได้พิกัดแล้วนะครับเราก็เอามาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยนะครับมันคืออะไรเส้นเยอะมากนะครับไหนดูสิเออท่านผู้ชมมันมีเส้นแปลกๆเยอะมากฮะดูดิเป็นเส้นที่แบบว่าเหมือนจะเป็นรูปภาพแต่ก็ไม่ใช่รูปภาพนะครับ มันคืออะไรครับดูดิเป็นเส้นแบบเหมือนแบบดื้อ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 เข้าไปอะดูดิถ้าที่ผมคาดการณ์นะผมคิดว่ามันต้องเป็นลายล้อรถที่เข้ามาทำสวนอะไรแบบนี้นะครับเพราะตรงนี้ก็เหมือนเป็นเส้นทางถนนที่มันเป็นเส้นทางถนนที่มันซับซ้อนมากเลยเส้นทางถนนแบบไม่ควรซับซ้อนขนาดนี้นะมันใช้เส้นทางถนนแน่เหรอแต่มันน่าจะใช่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีทางเข้าอยู่ท่านผู้ชมนี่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 ไงเป็นทางเข้าเห็นปะ เป็นทางเข้าไปฮะโอ้นี่แบบหนาวแน่ๆเลยแบบมีหิมงหิมะด้วยนะท่านผู้ชมโอ้ยภูเขาดูภูเขาหิมะดิ โอ้ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าพิกัดนี้อยู่ตรงไหนนะฮะ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งฮะเกาะในนิวซีแลนด์นะครับที่นี่นะครับอยู่ในนิวซีแลนด์นะครับออสเตรเลียอยู่ตรงนี้ประเทศไทยตรงนี้ครับลงมาเจอออสเตรเลียนะครับแล้วก็ขยับมานี่เจอ นิวซีแลนด์นะครับซึ่งจะอยู่ใกล้ขั้วโลกใต้หรือว่าแอนตาร์กติกานะครับคือสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับเป็นเส้นอะไรแปลกๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่ทำสวนอะไรแบบนี้เราก็โดดลงไปได้ไหมเราก็โดดลงไปไม่ได้นะครับเราก็โดดได้ใกล้สุดแค่ตรงถนนตรงนี้นะครับเราจะลงลงไปดูกันว่าตรงนี้มีอะไรนะครับท่านผู้ชม ไปเลยบึ้ม นี่ฮะน่าจะเป็นท้องทุ่งตรงนั้นนะครับที่มีรอยน่าจะเป็นรอยล้อรถการเกษตรเท่าที่พอจะเดาได้นะครับแต่ว่าอู้วิวข้างหลังสวยมากเลยนะครับดูเทือกเขานี่ในนิวซีแลนด์ข้างบนจะเป็นแบบหิมะนะครับยอดเขาเหมือนในหนังหรือว่าในนิยายที่เราดูอะไรอย่างนี้เลยนะครับโอ้เจ๋งนะเนี่ยโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับบอกว่าพี่ครับผมเห็นกีตาร์แฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ก๊อปพิกัดมาใส่เลยนะครับไปดูกันนะครับเขาเจอกีตาร์นะครับไปดูกันนี่ฮะกีตาร์ครับเอ้ยท่านผู้ชมเป็นกีตาร์จริงด้วยฮะเป็นเหมือน อ่าสวนสาธารณะหรือว่าบ้านคนก็ไม่แน่ใจนะครับที่มองจากอวกาศเนี่ยเป็นรูปกีตาร์นะครับโอ้โหใหญ่มากๆเลยเนี่ยอยู่กลางแบบ ท้องทุ่งการเกษตรแน่ๆเลยที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราดูกันนะครับที่นี่นะครับตั้งอยู่ใน อเมริกาใต้นะครับดูก่อนประเทศไหนน่าจะอาร์เจนตินานะครับท่านผู้ชมนี่ฮะมีกีตาร์อันนี้อยู่ในอาร์เจนตินานะครับเราลงไปดูได้ไหมอ่ะมันคืออะไรท่านผู้ชมเฮ้ยลงไปดูไม่ได้เลยฮะไม่มีชื่ออะไรด้วยเฮ้ยมีรูปน่าจะมีรูปให้เราดูตรงนี้ฮะมีรูปให้เราดูตรงนี้มีไหมเอาเอาไม่มีรูปด้วยตรงนี้ก็ได้อะมีรูปไหมเอ้ยเขาจะไม่มีรูปให้เราดูหน่อยเหรอเดี๋ยวนะมีคนมารีวิวด้วยอะกีตาร์ตัวนี้อยู่ในอาร์เจนตินานะครับอันนี้แปลนะครับแปลมานะครับป่ายาวหนึ่งกิโลเมตรประกอบด้วยต้นไซเปรสและต้นยูคาลิปตัสกว่า เจ็ดพัน ต้นโอ้โหอันนี้มีความรู้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอยู่ในรีวิวนะฮะที่นี่นะฮะเป็นป่าขนาดยาวหนึ่งกิโลเมตรที่เป็นลูกกีตาร์ที่มองจากด้านบนนะครับไอ้กลมๆเนี่ยน่าจะเป็นแทงน้ำป่ะหรือน่าจะเป็นบ้านคนไม่ก็เป็นโรงที่แบบโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับแต่มันใหญ่มากๆเลยครับตั้งอยู่แบบใจกลางที่ไม่คิดว่าน่าจะแบบมามาอยู่ได้อะถนนถนนก็แบบนี่ปะถนนเส้นกระติดเดินครับเขาเข้ามาได้ไงเนี่ยฮะ ถือว่าเจ๋งเลยนะครับโอ้โหเป็นกีตาร์ ขนาดใหญ่นะครับที่เป็นป่านะครับ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณ พี เอ โอ มินห้าห้าห้านะครับบอกว่าข้างบนฟ้าคืออะไรครับ แล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก๊อปพิกัดมาใส่เลย ข้างบนฟ้าคืออะไร ไหนฮะ ตรงนี้เหรอแล้วผมดูก่อนครับว่าที่ไหนนะครับจะได้ไม่ต้องหลงดีเป็นเกาะแห่งหนึ่งครับที่ดูแล้วมีแต่น้ำแข็งนะฮะชื่อเกาะว่าเซาท์จอร์เจียและหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชนะครับนี่นะครับตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงอเมริกาใต้ที่กำลังจะเชื่อมต่อกับขั้วโลกใต้ตรงนี้เลยนะครับเราซูมลงไปจะมีเกาะแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกัน อะไรอยู่บนฟ้าอะไรสักอย่างนะครับมีให้เราลงด้วยนะครับลองดูซิบนฟ้าบนฟ้ามีอะไรบนฟ้ามีอะไรเขาน่าจะหมายถึงอันนั้นหรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็นบั๊กของกล้องที่เราเจอได้บ่อยๆครับจุดสีฟ้าชอบมีน้องๆพี่ครับพบจุดสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากๆนะครับน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับที่เขาน้องเขาหมายถึงนะฮะท่านผู้ชม ส่วนตรงอื่นบนฟ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแต่ดวงอาทิตย์แต่เดี๋ยวก่อนครับโอ้โหวิว วิวสวยมากท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถกดแคปหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วเอามาตั้งเป็นหน้าเดสก์ท็อปได้เลยนะครับเป็นเหมือนแบบวอลเปเปอร์เลยท่านผู้ชมดูดิ ดูเทือกเขาพวกนี้ดิมันสวยงามมากๆและตรงนี้ต้องหนาวมากๆแน่เลยดูจากน้ำแข็งอะไรตรงนี้นะครับดูดิโอ้โหดูรอบๆดิรู้สึกหนาวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหไร้ผู้คนเว้งว้างสุดๆนะครับตรงนี้มีอะไรเนี่ยเป็นก้อนหินนะครับท่านผู้ชมสีดำนะครับดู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 มีอะไรมีรอยเงาคนถ่ายนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะโอ้วิวสวยมากนะท่านผู้ชมดูวิวตรงนี้ดิ โอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ออกไปนอกทะเลนะครับโอ้โหวิวสวยมากอะตรงนี้เป็นแบบเป็นวิวที่ที่โคตรสวยผมพูดคำว่าวิวสวยหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะผู้ชมจะรำคาญเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปกันดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณไข่มุกมุกนะนะครับบอกว่าพี่พิกัดบ้านลุงพลเลยค่ะอันนี้เขาไม่ได้ให้พิกัดมานะครับแต่ว่าพอผมอ่านปุ๊บเนี่ยผมนี่สงสัยเลยนะครับว่าบ้านลุงพลเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นต้องบอกไปก่อนว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องอื่นของลุงพลเลยนะครับเราแค่จะไปดูบ้านของลุงพลเท่านั้นนะครับและผมจะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมจะไม่บอกพิกัดบ้านลุงพลไม่บอกอะไรเลยนะครับแค่เราจะไปดูว่านี่คือบ้านลุงพลเพราะว่าเนื่องจากมันอาจจะติดปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับเราจะไปเจอกันที่หน้าบ้านลุงพลเลยนะครับหนึ่ง สอง สามเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ บ้านลุงพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่บอกว่าที่นี่คือที่ใดใครอยากรู้ไปเสิร์ชหากันเอาเองนะครับเอาเป็นผมพามาแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบ้านลุงพลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเราสามารถกระโดดลงไปได้นะผู้ชมแล้วก็มีจุดที่เราลงอีกสองจุดด้วยนะครับเราจะลงไปตรงไอ้ที่เป็นจุดก่อนนะครับปึ๊บดูซิว่าคืออะไรนะครับอุ้ยท่านผู้ชมมีงานฮะหน้าบ้านลุงพลมีงานด้วยนะครับมีผู้คนมาด้วยนะครับอันนี้ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับโอ้โหนี่นี่คือแก๊งยูทูบเบอร์ที่มาไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดอ่าลุงพลนะครับลุงพลอยู่ไหนเนี่ยผมหาตัวลุงพลก่อนลุงพลครับลุงพลลุงพลนี่ปะนี่คือลุงพลปะนี่ผมอยู่ข้างหลังลุงพลนี่น่าต้องใช้ลุงพลนะครับแน่ๆเลยนะผมจำได้ตอนลุงพลเต้นเต้าง่าย
เต่าไว้
ผมจำได้เนี่ยหลังลุงพลอย่างนี้ครับใช่ว่าถ้าเกิดแบบผิดนี่แบบเขินเลยนะครับน่าคนคนนี้คนนี้น่าจะลุงพลผมจำหมวกเขาได้นะครับเออนี่นะฮะเป็นแบบงานเอ่องานบุญนะครับงานบุญนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมขอแบบเลื่อนผ่านๆแบบไม่ไม่เห็นหน้าผู้คนมากเลยครับเนอะนี่ฮะก็เป็นการบวงสรวงนะครับเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นงานนะฮะแล้วก็แก๊งยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ใส่เสื้อขาวมาด้วยนะครับนี่แก๊งยูทูบเบอร์นะครับเนี่ยมาไลฟ์สดลุงพลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับทำรายได้กันไปกอกไปกำเลยทีเดียวนะฮะ โอเคท่านผู้ชมเราไปดูจุดอื่นของบ้านลุงพลกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะตรงนี้มีอะไรบ้างร้านกาแฟนะครับตรงนี้มีอะไรเฮ้ยตรงนี้อ้าวทำไมผมว้ามาที่เดิมอ่ะอ่ะแต่ว่าอ่ะผมว้ามาที่เดิมไอ้สองจุดนี้คือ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 ที่เดียวกันใช่ไหมจะได้ไม่ลงไปนะครับยังมีอีกนะครับเราลงไปหน้าบ้านได้ด้วยนะครับเราไปดูหน้าบ้านกันนี่คือหน้าบ้านปีสองพันสิบห้านะครับโอ้โหเป็นหมู่บ้านที่ ลุงพลยังไม่ดังนะครับนี่เราย้อนไปตอนลุงพลแบบยังไม่มีใครรู้จักลุงพลเลยนะครับในปีสองพันสิบห้าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นบ้านหลังเก่าของลุงพลนะครับแล้วมืดๆตรงนั้นอาจจะเป็นลุงพลก็ได้นะครับแล้วอันนี้อาจจะเป็นป้าแตนนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะผมมั่วนะครับเออนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเมื่อปีสองพันสิบห้านะครับเดี๋ยวผมขอกระโดดใหม่ก่อนมันสามารถไปเวลาใกล้ๆเคียงปัจจุบันได้นะครับมีคนเคยไปถ่ายอยู่ผมลงนี่ไงนี่ไงท่านผู้ชมผมลงมาแล้วฮะนี่คือบ้านลุงพลนะครับในปีสองพันยี่สิบเมื่อเดือนตุลาคมนะครับนี่นี่มีนี่ลุงพลนะครับกำลังยืนเตาง่อยนะครับ
เต่าไว้ เต่างอย
นะนี่ครับนี่คือหมาบ้านลุงพลนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ก็อันนี้ก็มีคนมาเที่ยวนะครับจะมีรอบๆข้างเนี่ยจะมีร้านค้ามีที่นั่งรอด้วยนะครับมีที่นั่งรอด้วยนะครับและนี่คือบ้านของลุงพลนั่นเองนะครับมันแบบ แตกต่างจากเดิมเยอะเลยนะครับนี่คือกระเถิบออกมาหน้าบ้านนะครับดูครึกๆอ่ะโอ้โหท่านผู้ชมผมทะลุมิติมาปีสองพันสิบห้าฮะเออผมกลับไปไม่ได้ไหมฮะผมกลับไปไม่ได้ครับท่านผู้ชมผมทะลุมิติมาเลยฮะนี่ผมทะลุมิติมาปีสองพันสิบห้าครับวาบนะครับโอ้ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับแต่แถบๆนี้นะครับ เราสามารถดูอะไรได้อีกไหมอะบ้านลุงพลอะ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหมเนี่ยแถวนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่ อันนี้นะครับอันนี้เข้าไปดูที่บ้านกกอกเฮ้ยมีพญานาคด้วย พญานาคน่าจะเป็นพญานาคที่ลุงพลเขาสร้างและเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ใครที่ติดตามข่าวนะครับน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นพญานาคตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงอะไรเรื่องนั้นเลยนะครับเราจะพูดถึงแค่นี่คือบ้านลุงพลเท่านั้นนะครับนี่ฮะก็เป็นนักเรายูทูบเบอร์นะครับโอ้โหมีแบบมีมีมีแบบขายของกันด้วยนะครับเอออันนี้เขาก็แบบมาลงขันทำหมู่บ้านอะไรกันแบบนี้นะครับเทปูกันยิ่งใหญ่นะครับนี่พญานาคตัวนี้ฮะ โอ้โหมีรูปภาพเต็มเลยนะนี่ไงนะคนเราเจอลุงพลแล้วนะลุงพลกับป้าแตนนะ โอ้โหนี่นะครับโอ้โหมีรูปให้เราดูเต็มเลยนะครับนี่นี่มีการมีการนะครับนี่ก็โอ้โหบรรลัยกันเป็นกิจจลักษณะเลยนะฮะโอ้โหภาพเต็มเลยนี่นี่โอ้โหนี่มีลุงพลให้สัมภาษณ์ด้วยนี่นะครับโอ้โหนี่อะไรอันคือลุงพลบริจาคไว้โอ้โห โอ้โหเยอะเยอะเยอะนะฮะนี่นี่ลุงพลหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่ลุงพลนะโอ้โหโอ้โหรูปภาพเยอะมากอ่ะ โอ้โหเต็มเลยโอ้โหนี่เรายูทูบเบอร์โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โหบ้านลุงพลวันนี้เฮ้ย โอ้ว้าวโอ้ โอ้นี่ครับเรายูทูบเบอร์ฮะโอ้โหนี่ฮะลุงพลโชว์กุญแจฮะโอ้โห โอ้โหรูปเยอะมากโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โหนี่ลุงพลช่องแปดมาสัมภาษณ์บ่อยเนี่ยโอ้โห โอ้โหนี่ลุงพลหรือเปล่าไม่ใช่โอ้โหมาไลฟ์กับกิจจลักษณะโอ้โหรูปเยอะมากโอ้โหนี่ฮะโอ้โห ลุงพลป้าแตนโน่ ว้านี่นะบ้านลุงพลนะโอ้ย โอ้ยพอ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 ท่านผู้ชมเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพามาดูบ้านลุงพลซะจริงจังเลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้ยวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครที่ชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเนี่ยสามารถสนับสนุนง่ายเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งท่านผู้ชมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราเลยวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับเต่างอยเต่างอย